เรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วมันก็แม่นครับ คันว่ามีเงินมีคำมีไร่มีนามีหัวมีสวนมีลูกมีเต้ามี ทรัพย์สินสิงคานเท่าใดก็อย่าดอก คันว่าเจ้าของเจ็บเจ้าของเป็นมาแล้วนี่ปิ่นปัวบ่เซาปิ่นปัวบ่ดีมานี่โอ้ยจักแม่น บ่สะอ่อนครับ แล้วแต่สิมีเนาะมีเท่าใดก็บ่สะอ่อนแล้ว เพราะว่า จิตใจมันก็บ่ดีครับ เมื่อสุขภาพบ่ดีจิตใจก็บ่ดี บ่มีแนวอยากได้กินก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับกินข้าวก็บ่หวานจานแกงก็บ่แซ่บเห็นหยังงามๆก็บ่งามนำหมู่ครับ ว่านี่เด้อนางสาวจักรวาลว่าซั่นเหลียวเบิ่งแล้วว่าแม่นยักษ์พุ่นล่ะครับแต่ว่าเขาเจ้าผู้เขาเจ้า สุขภาพดีปัดสะอ่อน ตบมือสดๆครับแต่ว่าเฮานี่อวยหน้าหนีแล้วเพราะว่ามันบ่สำบายครับ นอกจากว่าบ่สำบายแล้วก็ยังคันยืนก็ไข้แด่ล่ะครับ คันว่าเจ็บว่าป่วยแล้วก็มีตั้งแต่ หม่องสิไปไวๆหั่นนะ หม่องสิได้หนีจากหมู่ไวๆหั่น นี่ล่ะเรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องที่สำคัญครับ หยังกะยาผู้ขาสิเว้าเรื่องหืด เพราะว่า เรื่องหืดนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่ ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่ เอ้ยยามันดอกมันนั่นตายอยู่ดอกว่าซั่น ก็แม่นอยู่ดอกครับ <laughs> แต่ว่าบัดยามมันขึ้นมานี่ โอ้ย จอกหลอกข้อนี่โกนจกโวกจกโวกมันนี้มันหันใจบ่เข้าครับ เนี่ย มันเป็นอย่างสั้น เรื่องหืดเรื่องกระยื้อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ สาเหตุมันก็เนื่องมาจาก เขาเอิ้นว่าเจี้ย เจี้ยหรือเยื่อ อยู่ในหลอดลมเฮานี่มันสิมีเป็นผังผืดเป็นเจี้ยเนี่ยเขาเอิ้นว่าเป็น ผังผืดบางๆครับ อยู่ในหลอดลมเฮานี่ คันผู้เป็นนี่ บางลางคนก็เป็นมาแต่เสื้อแต่แซงเนี่ยผู้ลางคนก็มาติดเอาใหม่ส่วนใหญ่เราก็มักอยากเป็นมาแต่น้ำเสื้อนะ บ่ติดมาแต่น้ำเสื้อพ่อก็ติดมาแต่น้ำเสื้อแม่ เว้าพื้นหืดนี่เด้ หืดนี่เป็นมาน้ำเสื้อครับ ส่วนใหญ่ ขี้มักเหลืองคือกัน ขี้มักเหลืองนี่ก็ติดมาแต่น้ำเสื้อ เป็นส่วนใหญ่ครับแต่ว่ามาติดเอาใหม่นี่ก็บ่ค่อยหลายดอก พวกโรคหืดโรคขี้กระยื้อคือกัน เป็นมาแต่น้ำเสื้อผู้ลางคนก็พ่อเป็นแม่เป็นผู้ลางคนก็พ่อส้นแม่ส้นพ่อตู้แม่ตาเป็น อ่าหลอนมาใส่เจ้าของพี่ก็มีครับ ก็เนื่องจากว่า หลอดลมนี่มันหนาเจี้ยเจี้ยมันหนาโตขึ้น แล้วก็เฮ็ดให้กล้ามเนื้อในหลอดลมนั้นหดโต หาลางเทื่อมัน ยักโตเขาคือกันกับบีแข้งเฮาปั้นนี่นะครับ บีแข้งคือบีแข้งเฮาปั้นนี่นะ มันเป็นชีวิตอันหนึ่งของมันนะนะโดยที่ว่าบ่คือบ่คือปกติผิดปกติครับ ถ้าว่าอาการตัวนี้มันเกิดขึ้นนี่คันกล้ามเนื้อในหลอดลมมันหดโตเขา จังซี่นี่ มันสิเมื่อยหอบขึ้นมาโลดดอกครับแน่นหน้าเอิก หันใจเสียงวีดวีดโลด ผนังหลอดลมนี่ก็บวมขึ้นครับ นั่นสิบวมขึ้นแต่ว่าบวมแบบบวมบ่เน่าเด้ คือว่าง่ายๆว่ามันพองโตคือลูกโป่งนี่นะ พองโตขึ้นครับ เนี่ย สิเฮ็ดให้คือจังเฮามีเสมหะมีขี้กระเทอนี่มาอัดอยู่ในหลอดลม เมื่อหลอดลม หดโตลงจังซี่ครับหรือว่ามันเก่งโตขึ้นจังซี่ ผู้เป็นนี่สิมีอาการ หันใจสั่นเขาเด้ หันใจฮอบฮอบหันใจแห้งบ่ได้ครับ หันใจบ่ยาวหันใจสั่นๆฮึด ฮึดฮึดหันใจที แน่นหน้าเอิกไอ มีเสียงวีดวีดก็หอบ จากเบาไปหาหนักล่ะครับทำอิดก็เป็นบ่หลายแล้วค่อยขึ้นเทื่อละน้อยขึ้นเทื่อละน้อย หนักขึ้นหนักขึ้นเอาไปเอามาก็ ห่วยเหือฟดเข้าบนแล้วครับ อืมว่าเขาเอิ้นว่ายางตายออกบนเราไปเหนียวตุ้ยๆผู้ล่างคนนี่ เป็นหลายปีนะห้าปีหกปีก็มีเก้าปีสิบปีก็มีผู้ลางคนนี่ก็บัดเดิกๆมันขึ้น เดิกๆมันขึ้นมานี่ หันใจบ่ได้ เว้าก็เว้าบ่ได้เด้ครับเพราะว่ามันหูคอมันตีบหูคอมันตัน เศร้าไปหาหมู่หมู่ก็ นอนเด้ บ่หูเมื่อนำเด้ครับผู้ลางคนตายเด้ หันใจบ่เข้าไปมากก็จนตายก็มีผู้ข้าเคยเห็นอยู่ข้างบ้านก็มีครับ ใจขาด หันใจบ่เข้าย้อนหืด แต่ว่าคันมันเป็นกลางเว้นนี่ใครอยู่ยามหมู่เห็น คันเป็นกลางคืนยามนอนหลับยามหมู่หลับป๋าแล้วนี่ละลำบากครับ เป็นอย่างสั้นเรื่องหืดนี่มันบ่แม่นเรื่องเล่นนี่เป็นเรื่องที่ยากอยู่ แต่ว่าก็เป็นไว คันเพราะว่ามันสิไวต่อ กินครับถือกินขี้หมูถือกินบูดกินเน่าถือกิน ควนกอกยาจังซี่หรือว่าถือกินขี้ตาแห่ หาลังคนย่างกายนี่ขี้เต่าเหม็นอย่างขนาดนี้ครับ หาลังอายนี่ย่างกายปึ๊ดจังซี่ถือกินขี้เต่าแล้วทางนี้ขึ้นแล้วหืด เป็นอย่างสั้น หางเทื่อก็ถือกินสูบยานี่ก็ขึ้นแล้วหืด หาลังเทื่อก็เปลี่ยนอากาศนี่คือจังนี่ ออกพรรษานี่ก็หนาวนะ อากาศจากซุ่มๆมาเป็นอากาศแห้งนี่ก็ ก็พอเพิงผ้าอาศัยได้แต่โรงพยาบาลนั่นล่ะ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเพิ่นมียาสำหรับระงับหืดครับ มียาสำหรับระงับหืด แบบฉีดก็มี แบบกินก็มี แบบดมก็มี แบบพ่นก็มี แต่ว่าก็ ขึ้นยามใดก็ เพิ่นสิให้ยามาดอก ให้ยามาพ่นมาเป่ายามากิน แต่มันก็เพียงแค่ระงับไปชั่วระยะ เพราะว่าโรคอันนี้นี่ ขึ้นไวลงไว แต่ว่าก็บ่มีกำหนดว่าจักมื้อจั่งเป็นว่าซั่นบ่มีกำหนดครับบ่มีเสาร์อาทิตย์ บ่มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เพิ่นนี่แล้วแต่อยากขึ้น ว่าตั้งแต่ถืกกินครับ มันสิเป็นภูมิแพ้อีกแบบหนึ่ง หืดกระยื้อนี่เด้มันสิเป็นภูมิแพ้อีกแบบหนึ่ง ว่าแต่ เปลี่ยนอากาศมันเกี่ยวกับลมครับเขาเอิ้นว่าภูมิอากาศ โรคแพ้ภูมิอากาศ เว้าซะง่ายๆครับถือขี้ฝุ่นจังซี่ก็บ่ได้นะไปนำรถนำเรือนี่ขี้ฝุ่นไงๆนี่ก็บ่ได้นะหืดขึ้นโลด เป็นจั่งซั้นครับเพราะว่า พังผืดอยู่หลอดลมนั่นเกิดปฏิกิริยากับ ภูมิอากาศหรือว่าเป็นขี้ฝุ่นขี้ฝอยเหล่านี้ล่ะไปถือเพิ่นบ่ได้ครับ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าโบราณนี่เพิ่นก็มียาอยู่ โรคนี่เป็นถือว่าเป็นโรคโบราณก็ว่าได้เนื่องจากว่าเป็นโรคมาแต่ปูแต่ปูเป็นโรคสืบเนื่อง เป็นโรคมรดกครับ ที่นี่ว่ายาแผนปัจจุบันนี่ก็ช่วยระงับได้อยู่เป็นชั่วระยะ ผู้ข้า ตามที่ได้ศึกษาเรื่องของยาแผนโบราณมานี่ก็ได้ค้นคว้าเรื่องนี้มากคือกันครับ โดยที่ว่า ก็ได้มีตำรับตำรากล่าวไว้ กล่าวไว้อยู่ ใน คัมภีร์แพทย์ ก็เลยได้ค้นคว้าหายาอันนี้ล่ะเพราะว่า เห็นแล้วนี่ก็คิดรู้ตนครับ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ่เป็นก็เห็นหมู่เป็นแล้วก็รู้ตนในฐานะว่าเจ้าของนี่ เป็นคนที่สนใจเรื่องวานเรื่องยาแผนโบราณครับ แต่ว่าเรื่องยาแผนปัจจุบันนี่บ่ฮู้ดอกเพราะว่าบ่มีความรู้เรื่องนี้ บ่ได้เรียนครับ เรียนก็เรียนยาก แต่ว่าเรียนยาแผนโบราณนี่เรียนบ่ยากครับเพราะว่าเป็น พหุสูตรเรียนแบบรวมๆแล้วก็บ่ได้วิจัย ก็มีแต่กล่าวไว้ในตำรับตำราของแพทย์แผนโบราณล่ะเฮาก็สืบต่อเอา ค้นคว้าต่อเอาครับ แต่ว่า เมื่อ มาเห็นแล้วนี่ก็เลยเกิดความสนใจครับฮากไม้ ฮากไม้ที่คนโบราณได้ปิ้นได้ปัวเกี่ยวกับเรื่องหืดเรื่องกระยื้อมานี่ก็มีผล ได้ผลมาโดยตลอดจนฮอดปัจจุบันนี่ล่ะ หมอยาพื้นบ้านก็ใช้อยู่ บางเทื่อนี่ เกิดอยู่กับญาติพี่น้องเจ้าของจังสิผู้ที่เว้าได้ผู้ที่เชื่อ ยาโบราณนี่เพิ่นก็ลองอยู่เด้เพิ่นก็ให้กินครับ ก็ปรากฏว่า ก็คอยห่างคอยหายไปเด้ คือว่า บางเทื่อเนี่ยบางคนก็ขึ้นมื้อละสามเทื่อสี่เทื่อได้เป็นมาหลายๆนี่ขึ้นทีได้ครับ ยาพ่นยาเป่านี่เป่าจนว่าข้อเปื่อยเป่าจน เลือดแขวออกพุ่นเด้ผู้ลางคน มันก็บ่อยู่นี่ครับ จนได้เอาไปงอบใส่ออกซิเจน งอบงุ่มไว้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงจังค่อยลงก็มีได้เป็นมาหลายๆ ท่านี้ยาแผนโบราณที่ผู้ขาเว้าถึงนี่ ถึงแม้ว่าสิเป็น แห้งปานใดก็ยาครับ ตามที่ได้พิสูจน์ ทดลองมานี่ยาหากไม้อันนี้ล่ะเป็นยาต้มครับ แล้วก็ได้ทดลองเบิ่งแล้วปรากฏว่า ให้ผู้ที่เป็นนี่กินย่ามหืดขึ้นหืดขึ้นมาแห้งๆนี่กินโลด พอกินเข้าไปแล้วปุ๊บนี่บ่ทันโดนครับมันก็สิลงคือกันกับยาแผนปัจจุบันนี่ นี่คอยลงลงลงแต่ว่าก็ พอลงแล้วนี่สิบ่ขึ้นทีคือเก่าเด้บัดนี้สิคอยห่างออกไปห่างออกไปขึ้นยามใดกินยามนั้น แล้วก็คอยห่างออกไปเรื่อยๆครับ สิบ่ขึ้นทีคือเก่าเด้ คอยห่างออกไปเรื่อยๆ สมมติว่ามื้อนึงขึ้นสี่เทื่อนี่ก็กินซะ เทื่อนึงจังซี่มันก็ สิขึ้นดอกเทื่อเดียว ขึ้นเทื่อนึงห่างออกไปสองมื้อสามมื้อจังขึ้นขึ้นมากินอีกก็ห่างไปเป็นอาทิตย์ อ่าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ขึ้นมาอีกกินอีกห่างไปเป็นเดือนสองเดือนมันสิคอยห่างออกห่างออกครับ ในที่สุดก็เป็นปีพุ่น จังสิขึ้นมาเทื่อนึงหาลางคนก็ลืมหลังไปเลย แต่ถามว่าเศร้าหายขาดบ่ ก็บ่ขาดดอกแต่ว่ามันห่างๆครับหาลางเทื่อปีนึงจังไว้ขึ้นเทื่อนึงมันก็ยังดีก็ขึ้นมื้อละสี่เทื่ออยู่เด้พ่อใหญ่ เนี่ย ยาแผนโบราณนี่มี มีประโยชน์อยู่ครับ ผู้ขาจึงได้ เก็บกำรักษาไว้แล้วก็ได้นำมาเฮ็ดครับตั้งแต่ก่อนนี่เฮ็ดแบบน้ำ เฮ็ดแบบน้ำก็ได้ผลดี บาดนี้นะมาเคี่ยวครับเคี่ยวเอาเป็นจนเป็นยาง แล้วก็มาปรุงเป็นแบบเม็ดครับ เป็นแบบเม็ดก็ได้ผลดีคือเก่า เพื่อหยังครับเพื่อว่า ติดตนติดโตไป ย่ามเดินทางย่ามไปหันมานี่นี่ล่ะไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนไป ทางไกลเดินทางไกลไปทางเหือจังเสียติดโตไปนำครับหาหืดมันขึ้น ดมมันก็บ่เศร้าหาลังเทื่อฟาดตัวนี้ลงไปครับ มันก็คอยห่างหายไปเรื่อยๆ โทรศัพท์มาถามเบิงสอบถามเบิงสักก่อนก็ได้ครับผู้ขายินดีที่สิแนะนำและก็อธิบาย สู่ฟังเพื่อความสนิทใจครับ